วันนี้ SpaceX ได้ประกาศดีลในการเข้าซื้อคลื่นสเปกตรัมจากบริษัท Echostar เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งดีลนี้มีมูลค่าสูงถึง 17 billion เลยนะ โดยที่ SpaceX เนี่ยเขาจะจ่ายเป็นเงินสดแล้วก็หุ้นของทาง SpaceX เองครับ อย่างละครึ่ง โดยที่ดีลนี้ทาง SpaceX เนี่ยเขาต้องการที่จะเอาคลื่นความถี่สเปกตรัมเนี่ยมาพัฒนาในเรื่องของ Starlink Direct to Cell ครับ หรือก็คือการให้บริการโทรศัพท์เนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ผ่านดาวเทียมเลยนะ โดยไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมเลยครับ ซึ่งหลังจากที่ประกาศดีลนี้ออกมาเนี่ยทำให้ตัว ASTS หรือว่า astspacemobile เนี่ยมีราคาร่วงลงในช่วง Pre-market ถึง 13% ครับ แต่ว่าตอนที่เปิดตลาดแล้วเนี่ยราคาก็เด้งกลับขึ้นไปแล้วนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขารอราคานี้อยู่ครับ รอราคาที่มันร่วงลงแรงๆ เพื่อที่จะเข้าช้อนซื้ออยู่ แต่ว่าในการที่มันร่วงลงครั้งนี้ผมมองว่าเราอาจจะต้องให้โอกาสในเรื่องของ ASTS เนี่ยได้พิสูจน์ตัวตนก่อนนะ เนื่องจากว่าตามแผนของบริษัทอ่ะเขามีการประกาศไว้นะว่าเขาอยากจะส่งดาวเทียมประมาณ 45-60 ดวงขึ้นไปบนวงโคจรครับ ซึ่งรวมถึงมีดีลกับทางรัฐบาลแล้วก็บริษัทพาณิชย์ระยะต้นด้วยนะว่า เขาจะมีรายได้การันตีประมาณ 50-75 ล้านเหรียญครับ ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องรอดูว่าทาง ASTS เนี่ยเขาจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงทาง ASTS เนี่ยเขาอาจจะมีการปรับกลยุทธ์ยังไงที่จะแย่งดีลอื่นๆจากทาง SpaceX มาได้ แล้วทุกคนคิดเห็นว่ายังไงการที่ ASTS วันนี้ราคาร่วงลงแรงขนาดเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าเข้าช้อนซื้อหรือว่านี่แหละคือจุดที่เราควรจะ cut loss ไปเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย